ต่อไปก็จะแนะนำบริเวณส่วนจัดเลี้ยงนะคะ นอกจากด้านในข้างในแล้วที่เราทำพิธีเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถรับประทานอาหารได้ด้วยนะคะ ข้างในจุแขกประมาณ 90-100 ท่านนะคะ โดยรอบเนี่ยจะเป็นห้องกระจก ซึ่งจะทำให้แขกข้างในสามารถมองออกมาเห็นแขกที่เพิ่งมาหรือเห็นบรรยากาศด้านนอกด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวกล้องแพนมาทางนี้นะคะ ตรงนี้ในวันจริงเราจะมีการจัดตกแต่ง เพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ อย่างที่ท่านอาจจะได้เห็นภาพใน Facebook บ้างแล้วนะคะ โต๊ะลงทะเบียนเราก็จะมีให้ ตรงนี้จะเป็นห้องกระจกจัดเลี้ยงอีกห้องหนึ่งนะคะ ซึ่งจุแขกได้ประมาณ 70 ท่านนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ แขกท่านใดที่ชอบอากาศเย็นๆ สบายๆ ก็นั่งห้องแอร์ได้นะคะ ส่วนบางท่านที่ชอบบรรยากาศธรรมชาตินะคะ ก็นั่งในสวนได้ค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นบริเวณโถงสวนของเรานะคะ ในนี้จุแขกได้อีกประมาณ 200 ท่านนะคะ ดังนั้นที่กิ๊บบอกว่า เราสามารถรองรับแขกได้ถึง 400 กว่าท่านนะคะ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เนื่องจากมีลูกค้าก็หลายคู่แล้วนะคะ ที่เราได้จัดเตรียม นะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องบริการห้องน้ำต่างๆนะคะ ไม่ต้องห่วงเหมือนกัน ตรงนี้เรามีเรือนห้องน้ำใหญ่มาก ใหญ่กว่าตัวบ้านในบางหลังอีก พื้นที่ของเรานะคะ บางอัน ตรงนี้จะมีแบ่งเป็นห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิงนะคะ ไว้สำหรับบริการแขกทางด้านนี้ มีห้องน้ำชาย 3 ห้อง ห้องน้ำหญิง 2 ห้องนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณจัดเลี้ยงที่ว่าไว้นะคะ ตรงส่วนริมน้ำนะคะ ก็ภาพริมน้ำบางท่านก็อาจจะได้เห็นบ้างแล้วค่ะ ยังไงรีบตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจซื้อจองแพ็กเกจนะคะ แต่งเมื่อไหร่ก็ได้ภายในเดือน 2 เดือนนี้ มีแถมช่อดอกไม้ มีแถมข้าวต้ม มีแถมเบียร์ด้วย เบียร์สดมีให้เลือกทั้งสิงห์ทั้งheinekenเลยนะคะ เพราะว่า ผู้จัดงานก็ชอบเหมือนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ